ไอ้เสี่ยรัน เครื่องหว่านข้าวนี่สี่จังหวะติเนี่ย
ครับ สี่จังหวะครับ
ติ เป็นหยังบ่ใส่สองจังหวะ
อ๋อครับ มันได้เครื่องหลายอย่างอะครับ
ติ สองจังหวะหนึ่ง ก็คือมันต้องผสมออโต้ลูป
ครับ ผสมออโต้ลูปครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสี่จังหวะนี่คือ
โอ้ ดูแลน้ำมันเครื่อง น้ำมันหล่อลื่น
ดูแลรักษาง่ายนะ นะครับ อย่าให้น้ำมันเครื่องขาดอย่างเดียวนะครับ การใช้งานก็ทนทานนะ ทนทานครับ
การดูแลของแต่ละบุคคล
ครับ เสี่ยรัน เสี่ยรันนี่เป็นเขยอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ เป็นคนอำเภอหยังนะ ชุมพวงติ
ครับ อยู่ชุมพวงครับ
อำเภอชุมพวง ชุมพวงนี่โคราช โคราชนะ โอ้ ชุมพวงโคราช แต่ว่าเว้าภาษาทางบุรีรัมย์หมดเด้ ชุมพวงแม่นติฮะ
โอ้ โคราชก็ได้
เว้าโคราชก็ได้ครับ ชุมพวง ชุมพวง มาเป็นเขยอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นะ แกลลอนใดอยู่พุ้น พุ้น แกลลอนน้ำมัน ครับ ติ แก๊สโซฮอล์ป่ะ 95 ติ โอ้ แรง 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 โอ้ เนี่ย มักหลายเนี่ย สี่จังหวะเนี่ย เอ้ย กระชากนิดเดียวแล้วติดแล้วนะครับ แรง แรงนะครับ หว่านข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 ครับพี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ สองคนกับน้าจอยนะครับ นี่สองคนกับน้าจอย พอดีบอกน้าสงไว้แล้วพี่น้อง พอดีน้าสงแกติดงานนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ตาจอยมาคนเดียว ก็เลยให้เสี่ยรันมาซอยครับนะครับ อัตราการหว่าน ค่าแรงในการหว่านก็คือไร่ละ 100 พี่น้องนะครับ เครื่องคนหว่านนะครับ เครื่องคนหว่าน น้ำมันกับคนหว่านนะพี่น้องนะครับ นะครับ ไร่ละ 100 นะครับ ทั้งหมดนี่มัน 10 ไร่พี่น้อง ก็ 1,000 นะครับ ก็ถือว่าแบ่งกันก็จะได้คนละ 500 พี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ คือนี่คืออัตราการ นะครับ การหว่านข้าวนะครับ ค่าแรงนะพี่น้อง ค่าแรงรับจ้างหว่านข้าวนะครับ เรทอยู่ประมาณไร่ละ 100 บาทพี่น้องนะครับ ข้าวนาปังก็จะหว่านอยู่ประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเป็นนาปีก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องครับนี่นะครับ นะครับ อัตรานะครับ รถปั่นนานะครับ พี่น้องนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 7 ถึง 800 บาทนะครับ ต่อไร่พี่น้อง อันนี้คือปั่นสองรอบได้พี่น้อง รอบแรกก็คือปั่นเพื่อหมักนะครับ พี่น้อง หมักวัชพืช หมักเฟียงเฮาให้นะครับ หมักไว้สัก 3 วันนะครับ แล้วก็มาปั่นรอบที่สองพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะตีนะครับ ตีดินให้เป็นเลน แล้วก็จั่งค่อยนะครับ ทำการปรับนะครับ แปลงนานะครับ ให้เสมอกันนะพี่น้อง แล้วก็นะครับ จั่งค่อยทิ้งไว้จักคืนหนึ่งสองคืนพี่น้อง แล้วค่อยรดน้ำออกจากแปลงนานะครับ ค่อยนำพันธุ์ข้าวนะครับ มาหว่านในแปลงนาพี่น้องนะครับ สำหรับการหว่านนาปังนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ หว่านก็อยู่ประมาณ 20 ถึง 25 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับ นะครับ 20 ถึง 25 กิโลกรัมต่อไร่พี่น้อง ลักษณะของการเตรียมพันธุ์ข้าวนี่แหละพี่น้องก็คือนะครับ นำพันธุ์ข้าวนะครับ ไปแช่น้ำ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำขึ้นมาไว้บนบกนะครับ อีก 48 ชั่วโมงนะพี่น้อง ข้าวก็จะนะครับ หนึ่งก็คือแตกหน่อพี่น้องนะครับ ส่วนที่เป็นนะครับ จมูกข้าวหรือเอนโดสเปิร์มน่ะ มันก็จะงอกเป็นต้นอ่อนนะพี่น้อง แล้วก็จะเริ่มมีรากนะพี่น้อง พอดีสำหรับการใช้เครื่องพ่นนะครับ เครื่องพ่นนะครับ ถ้าฮากมันยาวกว่านี้ มันจะมีปัญหาเรื่อง มันจะพันกันนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับ เฮาก็เลยสิใช้หลักการก็คือว่าหนึ่งก็คือนำข้าวไปแช่น้ำ 24 ชั่วโมงพี่น้อง ขึ้นมาบนบกอีก 48 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็นำมาใส่เครื่องพ่นหว่านลงในแปลงนาพี่น้องครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่นะครับ มันสิพอดีพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับเนี่ย บางคนก็มักแบบว่านะครับ มีหน่อนะครับ มีหน่ออ่อน แล้วก็พ่นเลยพี่น้องนะครับ นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยผมมักแบบที่มีรากนะพี่น้อง มีรากนะครับ นะครับ มีราก มันค่อยนำมาหว่านลงในแปลงนาพี่น้องนะครับ นะครับ แปลงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ 10 ไร่พี่น้อง ทางซ้ายมือ 5 ไร่ ทางขวามือ 5 ไร่พี่น้องครับนี่นะครับ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่นะครับ หลังจากที่พ่นหว่านข้าวแล้วนะครับ พี่น้องก็น่าจะเป็นมื้อฮือพี่น้อง ให้มันแห้งจักหน่อยนึงนะครับ ก็น่าจะใช้โดรนนะครับ โดรนนะครับ โดรนเพื่อการเกษตรมาฉีดพ่นนะครับ สารกำจัดวัชพืชชนิดคุมเลนนะพี่น้องนะครับ ชนิดคุมเลนนะครับ ชนิดคุมเลนนะครับ ก็อัตราในการที่เพิ่นคิดโดรนในการทำงานก็คือไร่ละ 100 บาทพี่น้องนะครับ ผมจะใช้ตัวบิวทาคอยนะพี่น้องนะครับ ใช้ประจำบิวทาคอสำหรับการคุมเลน หลังจากหว่านข้าวแล้วเนี่ยก็ถือว่าดีพี่น้อง บิวทาคอนะครับ หรือไอ้เพอร์ริทาคอก็ได้พี่น้องนะครับ มีอยู่สองสามตัวนะพี่น้อง พี่น้องลองเบิ่งเอานะครับ ก็ขนาดเท่าไหร่พี่น้อง 1 ลิตรเด้อ 1 ลิตร ใช้ได้ประมาณ 3 ถึง 4 ไร่พี่น้องนะครับ นาผมนะครับ 10 ไร่นะครับ ก็จะใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ จำนวน 3 ขวดพี่น้อง ขวดหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 350 บาทนะครับ ต่อขวดต่อลิตรนะพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ การทำข้าวนาปังเนี่ยคือ มันเลยบ่ได้ทำการลากหางพี่น้องนะครับ ลากหางผานเจ็ดเพื่อตากแดด เพราะว่าเวลามันจำกัดพี่น้อง เวลามันจำกัดนะครับ ก็เลยใช้วิธีการสูบน้ำเข้าแปลงนากับปั่นเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องก็จะเห็นนี่นะพี่น้องเห็นไหมครับนี่เป็นไอ้นะครับ เศษฟางข้าวพี่น้องเอ้ยนะครับ มุ่นปุ้ยอยู่ในแปลงนาเลยพี่น้องนะครับ นะครับ ตาจอยโอเคปะครับ ตาจอยนี่แม่มาแทนดิ มวยแทนดิ มวยแทน โอ้ย มวยแทนครับพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ มวยแทน พอดีมีไอ้เสี่ยรันมาซอยใครเนี่ย คันมาคนเดียวตายเลยนะตาจอยนะ ครับ ตาจอยครับ เนี่ยพี่น้องครับนี่ ครับผม พออยู่พอกินนะตาจอยนะ พออยู่พอกิน ครับ เนี่ยครับพี่ ครับ ดีแล้วเสี่ยรันมาซอยครับเนี่ย ครับ คันถ่าตาทรงเนี่ยตายเลย ตาทรงวันนี้ยังไม่เห็นหน้าอยู่ ยังบ่สอดอยู่เนี่ย เตี้ย มาแล้ววะ โอ้ย คันถ่าตาทรงเนี่ยตายเลย ครับ ครับ งานหลายเลยตาทรง งานหลาย ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมา แปลงร่างนะ มื้ออื่นครับ ครับ มาโลดครับ สามคนนี่แหละ เอา นะครับ คนละ 300 มื้ออื่น ครับ มันจะได้แล้วไว เห็นปะ ตาจ้อย ครับ ครับ